สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ จะมานำเสนอเป็นตัวล้อ Te37 นะครับ เป็นสเปค SUV งานพี่หนุ่มเม้งการยางนะครับผม ตัวนี้เป็น Te37 ก้านยกนะครับ ขอบ 18 นิ้วกว้าง 9 ออฟ 0 นะครับ เป็นสเปคหยอดแดง มีริมแดงตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เจแปนนะ ปั๊มเจแปนนะครับ สีจะเป็นสีเข้มมากๆนะครับ เข้มแบบเข้มปิดแหละ เข้มแบบเทียบแท้เลยเข้มล้อแท้เลย ใครที่ชอบสีเข้มผมแนะนำตัวนี้เลย ผมว่าสวยมากๆนะครับ สีจะเป็นสี ยิงทรายนะ ยิงทรายนิดหน่อย ก็ไม่ทรายมากนะครับ แล้วก็ สีก้านอ่ะ กับสีขอบอ่ะจะเป็นสีเดียวกันนะครับลองสังเกต จะไม่เป็นมิติ2ชั้นเหมือนตัวอื่นทั่วไปนะครับ จะเป็นสีเดียวกันเลย แล้วก็ตรงดุมตรงกลางก็จะค่อนข้างลึกพอสมควรนะ ลึกมากๆนะครับ มันทำให้มิติตอนใส่ล้อเนี่ย สวยมาก ใส่ยางไปกับรถเนี่ยสวยมากๆนะครับ ตัวจริงสวยมากนะ ไม่แน่ใจว่าในคลิปจะเป็นยังไงนะ ปั๊มทุกจุดครบนะครับ มีทุกสเกลที่ต้องมีนะครับ เนี่ยมีหมดเลยทุกอย่างนะครับ ที่สำคัญราคาไม่แพงนะหมื่นกลางๆนะครับ จับต้องได้แหละจับต้องได้ โอเคนะครับ ใครที่มองหาพวกแนว SUV ไม่ว่าจะเป็นตัวสูงตัวเตี้ย ใส่ได้หมดนะครับ ใส่ได้หมดตัวเตี้ยก็ใส่ได้ครับ ใส่มาเยอะแล้วด้วย ใส่ยางบางด้วยครับ สวยมากเหมือนกันนะครับ โอเค เอาไว้เป็นทางเลือกสนใจสอบถามได้นะครับ ที่นครทรัพย์ยางยนต์ 094-540-9999 สวัสดีครับ